ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่งครูรายเดือน แก้ไขปัญหาสถานศึกษา ขาดแคลนครูขั้นวิกฤต โรงเรียนบ้านหนองผือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ประวัติผู้รับการประเมิน นางปุญญพันธ์แสงทอง เกิดวันที่ 1 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2527 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 87 หมู่ 1 ตำบลเบิก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหนองกระทุง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับมัธยมตอนต้นจากโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับมัธยมตอนปลาย จากโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกคอมพิวเตอร์ศึกษา ประวัติการปฏิบัติงาน ปีพุทธศักราช 2555 ปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านผักไหม ปีพุทธศักราช 2560 ปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านผำ ปีพุทธศักราช 2563 ปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านหนองไม้งาม และปีพุทธศักราช 2565 ปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านหนองผือ จนถึงปัจจุบัน รวมปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครูรายเดือน แก้ไขปัญหาสถานศึกษา ขาดแคลนครูขั้นวิกฤต
11 ปี 3 เดือน
หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบด้านงานสอน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 สอนทุกกลุ่มสาระ เป็นครูเวรประจำวันศุกร์ การประเมินผลการปฏิบัติงานลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่ง ครูรายเดือน แก้ไขปัญหาสถานศึกษา ขาดแคลนครูขั้นวิกฤต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 องค์ประกอบที่ 1 งานปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้ามีการศึกษาหลักสูตร คู่มือครู และเนื้อหาในบทเรียน พัฒนานวัตกรรมใหม่ เตรียมการสอน มีการจัดทำแผนการสอน เตรียมสื่อและกิจกรรม ประกอบการเรียนการสอน ทบทวนบทเรียนความรู้เดิม และนำเข้าสู่บทเรียนก่อนสอนเนื้อหาใหม่ มีความรู้และทักษะในการถ่ายทอด ทำให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้อย่างรวดเร็ว มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยา และการพัฒนาของนักเรียน มีการฝึกให้นักเรียนสามารถปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี รวมทั้งจัดบรรยากาศในห้องเรียนให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนการสอน ทั้งมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการวัดและประเมินผล เพื่อที่จะใช้ในการพัฒนานักเรียนอย่างแท้จริง องค์ประกอบที่ 2 งานส่งเสริมการสอน ตรวจงานนักเรียน สอนซ่อมเสริมโดยใช้สื่อการเรียนการสอน พัฒนาการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ มีกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning มีการสำรวจการมาเรียนของนักเรียน อีกทั้งดูแลความพร้อมของนักเรียน โดยการควบคุมการเป็นระเบียบของนักเรียน ควบคุมแถวกิจกรรมหน้าเสาธง มีการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อทำการพัฒนาผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น จัดทำสมุดปภ.ช่วยในการดูแลนักเรียน โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนในทุกๆองค์ประกอบได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ 3 ด้านบุคลิกภาพ คุณธรรม จรรยาบรรณ และเจตคติต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องตามทำนองครองธรรม ปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของสถานศึกษา มีวิธีการทำงานที่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณเหมาะสมกับวิชาชีพครู อีกทั้งข้าพเจ้ามีความสำนึกและตระหนักที่จะเป็นครูที่ดี เห็นความสำคัญของวิชาชีพครู รักษาความสามัคคี และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหน้าที่การงาน มีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ปกป้องและสร้างความเข้าใจอันดีงาม ต่อสังคม ต่อวิชาชีพครู มีความเป็นประชาธิปไตยในการปฏิบัติงานและการดำรงชีวิต
ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับคัดเลือกเป็นครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เนื่องในวันครูแห่งชาติ อำเภอรัตนบุรี ครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน กิจกรรมการเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเครือข่าย โรงเรียนรัตนบุรี 4 ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเครือข่าย โรงเรียนรัตนบุรี 4 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเครือข่าย โรงเรียนรัตนบุรี 4 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูน ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเครือข่าย โรงเรียนรัตนบุรี 4 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญทอง นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ กิจกรรม การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเครือข่าย โรงเรียนรัตนบุรี 4 เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง กิจกรรม การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ 71 และได้เป็นคณะกรรมการประกวดกระทงสวยงาม โครงการจัดงานประเพณีลอยกระทงตำบลเบิด ประจำปีงบประมาณ 2567
ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือ และคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติสละเวลาอันมีค่า ประเมินการปฏิบัติงาน ลูกจ้างชั่วคราว ตำแหน่ง ครูรายเดือนแก้ไขปัญหา สถานศึกษาขาดแคลนครูขั้นวิกฤต ข้าพเจ้า นางปุญญาพันธ์แสงทอง ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนาในครั้งต่อไป ขอขอบคุณค่ะ